ก็ถือว่ามันอยู่ครับ กินทุกเหยื่อครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
ครับ วันนี้ก็พามาเก็บเบ็ดนะครับ เมื่อวานไม่ได้เก็บนะครับ ก็มาเก็บตอนเช้าเลย ไม่ได้มาดูเลยเมื่อคืนนะครับ พอดีไปธุระมานะครับ มันก็ดึงไหลหลังครับ แต่มันขย้อนออกนะครับ นี่ก็ดึงนะครับหลังเนี้ย ดึงเป๊ะเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันเช้านี้จะได้ตัวเปล่า ดึงแทบทุกหลังเลยครับ ขย้อนออกหมดนะครับ ปลามันรู้นะครับนี่ก็ดึงไปเข้าไปในเชือกนู่นเลย นู่นนะดูครับดูเชือกเข้าไปข้างในนู่นเลยครับ นี่ดูเชือก เข้าไปนี่เลย เออดูเข้าไปในรูนู่นอะ สู้ปะ ไม่สู้ครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ดูเข้าไปยังนู่นนะครับ เดี๋ยวต้องจกก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมตัวเบลอเลย นี่ครับโอ้โห ดูดูดู เกือบแขนเลยครับ เบลอเลยครับไหลใหญ่ แน่นอนครับเหยื่อไก่ครับ นี่ดูตัวครับเบลอเลยครับ โอ้น่าตื่นแต่เมื่อวานนะครับเนี่ยดู โอ้โหมีไซส์ใหญ่อยู่ครับ หลงเหลืออยู่ มัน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  หลุดหลายหลังนะครับที่ผม ดูนะครับเช้านี้ครับมันดึงแล้วก็หลุด โอเคโอเค โหดูครับ ยาวเบื่อเลย ใหญ่สุดที่เคยได้มานะครับตัวนี้ บักเอฟบักเอฟ มันนี่ก็ดึงอีกแล้วครับ ดึงไปไหนเนี่ย โอ้โห เอาเชือกหาย โอ้มีตัวครับ เจอแล้ว ไซส์ตัวโอ้โหตัวใหญ่ด้วย ตายอีกแล้วครับแต้มที่สองแล้ว ตัวเท่ากันเลย โอ้โหบักเอฟบักเอฟ นี่ โอ้เดี๋ยวแกเชือกโฟมกัน โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ค้างคืนเลย นี่ใส่ไว้ในรูนี่มันออกไปข้างนอกนู่น โอ้โหมันหมานครับ เหยื่อไก่เหยื่อไก่ ได้ผลเหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้ว กินทุกอย่างครับอะไรขาวๆกินหมดครับปลาไหลครับ ตายได้สองตัวนี่ตายหมดแล้ว ไหนล่ะ ไม่ยอมมา โอ้โหเอฟบักเอฟเนี่ย นี่ตัวเท่ากันเลย มีสองเรา โฟมเอากัน โฟมดูครับ ใส่เท่ากันเลยครับสองตัวเนี้ย เอฟเลยครับใส่บิ๊กเลยอะ อืม โอ้โห โคตรปลาไหลเลยครับสองตัวนี้ครับสองตัวก็ไม่โลเลยครับนะ น่าจะโลกว่าแล้วครับเนี่ย ตายทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวครับ สองนิ้วปิดไม่มิด สามครับเนี่ย ไซส์สามเลยครับดูหัวเบลอเลย เท่ากันเลยครับสองตัวนี้ ไปดูหลังต่อไปครับ โอ้ใส่สองหลังคูดนี่ก็ตึงครับ นี่ นี่ก็ตึงอีก คุทยาเมื่อวานใส่จะได้เยอะนะครับหลุดหลายหลังนะครับ ดึงมาหลุด มันขย้อนออกโอ้ อยู่ปะเนี่ย สู้ไหม ลึบ โอ้ขย้อน ไม่อยู่ โอ้ หลังนึงนะอยู่ไหม นี่ก็ไม่อยู่ขย้อนออกละ หลังนี้มีดึงอีกแล้วครับ ดูก่อนลุ้นกันอยู่ตัวไอตัวจะอยู่ปะ เมื่อกี้ก็ดึงไหลหลังหลุดไหลหลังเลยครับดึงเข้าไปในป่าครับ เมื่อวานทยามใส่ได้หลายตัวนะครับหลุดหลายตัวนะครับ มันขย้อนออกได้ โอ้ตึงเปี้ยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง อยู่ไม่อยู่ หักไม่ได้อีก พามาจากขยเยอร์ปลาไหลครับ หมดสู้มือครับ โอ้มีตัวครับ เฮ้ยตัวเล็ก มาแล้วครับสามแต้มแล้วครับเช้านี้ครับ โอ้เล็กกว่าเขาเลยตัวนี้ อืม สองตัวนั้นใหญ่อยู่เอฟครับ มาแล้วครับสามแต้มเช้านี้ ไปดูกันต่อนะครับ หลังนี้มีลุ้นอีกแล้วครับ ดึงครับ ออกยังไงเนี่ย พันอีลงตุงนังนะครับ มือเดียวแกะยากหน่อย โอ้ไม่อยู่ในรูอีก อยู่ข้างนอกครับ โอ้เห็นตัวแล้วโอ้มาครับมามามา อยู่ข้างนอกรูอีก โอ้แต่ไม่สี่หรอกเช้านี้ครับ พันกล้วยมาเลย นี่แต่ที่สี่ตัวเท่าตัวที่สามนะครับ โอ้ สี่แต้ม ยังไม่หมดนะครับ นู่นนี่ครับประมาณอีกห้าหกหลังนะครับ ครับดูหลังนี้ครับตึงเป๊ะเลย นี่เชือก ตึงเลย อยู่หรือเปล่า พันยังไงเนี่ย เหมือนเงียบๆอยู่หรือเปล่า ไม่สู้มือ อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ครับ ขย้อนออก ครับสรุปใหม่นี้นะครับ เหยื่อไก่เรานะครับที่เราใส่ไว้นะครับก็เมื่อวาน ที่ผมละนะครับ ที่ได้ตัวเลยก็ได้ไปสามแต้มครับเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็เช้านี้นะครับมาเก็บนะครับ ก็ได้มาอีกสี่นะครับ ไซส์สวยนะครับก็ทั้งหมด เจ็ดแต้มครับ นี่ดูไซส์ใหญ่ครับสองตัวแล้วครับสองตัวสองตัวนี่น่าจะโลกว่านะครับ ก็ถือว่ามันอยู่ครับ กินทุกเหยื่อครับ <laughs> โอ้ทำเมื่อวาน มีเวลาละหน่อยนะครับโอ้โหน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่ามันหลุดหลุดหลายหลังเลยเนี่ยดูเบ็ดที่ผมใส่เนี่ยครับ ไม่ใช่น้อยครับยี่สิบกว่าหลังนะครับ แต้มสวย สำเร็จแล้วครับได้ไซส์บิ๊กแล้วครับสองตัวเลยครับมาคู่กันเลย
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า